เนาะอ่ะ ถึงพันแล้วมามาคุยกัน เอ่อ เอฟ ซี ทุกคนครับ เมื่อประมาณเนี่ยไม่เกินสัก สองสาม ชั่วโมงเนี่ยมีแต่ข่าวออกมาว่ามาดามลาเต้มาดามถูกจับทนายรู้หรือยัง ทำไมผมต้องไปรู้กับเขาครับทุกท่าน ทุกท่านพยายามบอกว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขามากมายอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับวงแหวนอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไร นะครับผมก็มีระยะห่าง ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่รู้จัก แต่ผมไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยว นะครับในกรณีที่เขามีหมายจงหมายจับอะไรจับข้อหาอะไรก็ว่าไปเลย นะครับจับข้อหาอะไรก็ว่าไปเลย อ๋อพี่นาตยามาเยอะครับ เยอะครับเนี่ยนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะไอ้ห้องห้องพักผมเนี่ย นั่งกำลังเขียนคำถาม เขียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าพรุ่งนี้จะจะจะเตรียมคดีจะเขียนคำถาม ก็มีคนโทรมาถามนะครับ อ๋อเป็น fake news อ่ะเข้าใจแล้วครับผมผมพูดตรงๆนะ ถ้าวันนี้มีการจับกลุ่ม หนึ่ง ถ้าเป็นความผิดของเขาที่เขาทำจริงๆถามว่าสมเกียรติช่วยได้ไหมครับ สมมุติว่าเขามีหมายจับจริงๆแล้วศาลเป็นผู้ออกหมายจับ ผมช่วยได้ไหมครับ ผมช่วยไม่ได้ ถูกไหมครับ นะฮะ สอง ถ้ามีการจับกุมจริงๆก็น่าจะมีข่าวสื่อใหญ่ เอ่อไปทำข่าวคมครามคมคราม แต่ตั้งแต่นั่งดูข่าวมาเนี่ยนะครับ เอ่อก็ไม่เห็นมีช่องไหนเอามาออกนะครับ สามจริงๆแล้วไม่ได้ติดตามท่านสังเกตไหมครับตั้งแต่เช้ามาผมผมไม่ขึ้นไลฟ์อะไรทั้งสิ้นเลย ผมไม่ขึ้นเลยเพราะผมตอนนี้หัวใจจิตใจอยู่ที่งานของผมก่อนเตรียมตัวเรื่องงานผม นะครับไม่ได้สนใจสุดท้ายต้องขึ้นไลฟ์จริงๆด้วยก่อนที่จะนั่งทำงานต่อเพราะงั้นคืนนี้ผมคงดึก นะครับ ข่าวที่ออกมาใครเป็นคนให้ผมไม่รู้ ข่าวที่ออกมาใครเป็นคนให้ผมไม่รู้แต่งานนี้คือคุณไปรับผิดชอบกันเอาเองผมไม่เกี่ยว นะครับใครจะบอกว่ายังไง สุดท้ายถ้าข่าวเป็นข่าวเท็จเครดิตมันก็เสีย นะครับมันก็จะกลายเป็นการพูดจาแบบเลื่อนลอยต่อไปก็จะมีใครเชื่อเนี่ยเรื่องพวกนี้ที่ไหนล่ะ นะครับ ผมไม่อยากจะไปก้าวก่ายแม้งานทำการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อาจจะจับกุมได้ก็ได้ นะครับเห็นหลายช่องขึ้นเหลือเกินเมื่อกี้ก่อนพูดผมก็ไปดูหลายๆช่องขึ้น แม้แต่เบาต้นก็ขึ้น นะครับ มีการล้อมจับอยู่ที่คอนโดคอนโดอะไรก็ไม่รู้ จับโลดครับ นะครับ ถ้ามีหลักฐานมีหมายจับ นะครับมีผู้กล่าวหาผู้เสียหายในการจับกุมเขาในการดำเนินคดีเขาก็ไปสู้ของเขา นะครับเขาก็ไปสู้คดีของเขา นะฮะแต่ถ้าบังเอิญมันไม่ใช่ข่าวจริง คนปล่อยข่าวก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคม คนปล่อยข่าวทำให้มันกระเพื่อมไปหมดเลยหรือว่าหรือว่ามันเป็นคอนเทนต์ก็ไม่รู้ผมไม่มั่นใจ นะครับอาจจะเป็นคอนเทนต์ก็ได้แล้วแล้วพวกเราเองก็ไปเสพข่าวแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับการที่มีข่าวออกมาแบบนี้เนี่ย เอ่อเบื้องต้นทีแรกผมก็ยังไม่ได้เชื่ออะไร นะครับผมก็ปล่อยวางบอกว่าอ๋อแล้วครับมีคนโทรมาผมว่าอ๋อครับ มีบางคนถามว่าทนายไม่ตื่นเต้นเหรอครับ ผมจะตื่นเต้นทำไมล่ะครับ ผมไม่เป็นผมไปเป็นผู้ต้องหาหรือไปเป็นจำเลยถูกหมายจับเหมือนเขาเหรอ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีคุณธัญลักษณ์นะฮะ นะครับ นี่ฮะผมงงนะครับว่า ทำไมคำถามแต่ละคำถามต้องมาถามผมแบบนี้ ทนายไม่ตื่นเต้นกับเขาเหรอเขาโดนล้อมจับที่คอนโดแล้ว ทนาย เขาโดนจับแล้วนะอาจจะเอาทนายไปชี้ตัว ว่าเป็นคนคนเดียวกันกับที่มาตรงนั้นไหม ขอโทษนะครับ ไม่ไปครับ แน่จริงก็มีหมายมานะฮะ ผมงงไงคือคือคำถาม เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นผมทำไมไม่ตื่นเต้นเหรอผมไม่ไม่ตกใจเหรอผมไม่ เอ่อไม่เสียใจเหรออะไรเงี้ยซึ่ง ผม ผมว่าเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับทุกท่าน นะครับเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับผมมองว่าต้องแยกแยะให้ออก นะฮะ การที่มีบุคคลคนหนึ่งกระทำความผิดแล้วมีศาลออกหมายจับไปจับ นะครับหน้าที่ของคนคนนั้นก็คือต้องไปสู้คดี ก็เหมือนกับลุงพลที่โดนอย่างนี้แหละ นะครับถามว่าทนายอย่างผมต้องไปตกใจตื่นเต้นอะไรไหม ผมไม่ได้ตกใจผมบอกว่าผมจะตกใจทำไม นะครับ ผมจะไปตกใจทำไมนะครับ นะ ผมเคยพูดสมัยก่อนเนี่ยผมบอกว่าคุณจับคุณจับลมจับผีได้คุณก็ไปจับ ผมไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร ไม่รู้จักชื่อนามสกุลจริงอันนี้เรื่องจริงเพียงแต่ว่า ถ้า เอ่อเห็นกันทางโซเชียลเนี่ยโอเค นะ นะครับ นะและ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นผมอยากให้ เอฟ ซี ทุกคน เอ่อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกโยงผมเข้าไป สุดท้ายเขาโดนหมายจับถูกดำเนินคดี อย่าถามผมว่าผมตื่นเต้นไหม นะอย่าถามผมว่าผมอ่าผมรู้สึกยังไงอย่าถามผมว่าผมเอ่อเอ่ออะไรอะเสียใจไหมเอา มันเป็นข่าวจริงไหมล่ะ ถ้ามันเป็นข่าวจริงช่วยกรุณาเอาตัวออกมานะครับผมไม่เคยที่จะไปต้องอ่ะเขาเรียกอะไรจะต้องไปมีอารมณ์ร่วมขนาดนั้นนะนะครับผมเป็นทนายวิชาชีพผมก็เห็นอะไรมาเยอะพอสมควรนะครับฝาก เอฟ ซี ครับอุ้ยยอดไลค์ทำไมมันแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผู้เข้าชม สองพันหกร้อย ต้องมี เอฟ ซี แฝงนะใครลืมกดหรือเปล่าครับใครลืมกดไลค์กดแชร์หรือเปล่าครับใครลืมกดไลค์ไหมครับนะครับกดให้ถึง สองพัน เท่าๆกันเลยนะครับพี่น้องครับนะเข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะฮะอ่าเขาอ้างว่าเป็นคนที่ไปด้วยกันตรงนั้นผมบอกตรงๆผมไม่รู้แต่ถ้าเกิดเอ่อยืนยันว่าเป็นคนคนเดียวเรียกผมไปดูบางทีบางอย่างเนี่ยแต่ผมก็บอกตรงถ้าไม่มีหมายผมไม่ไปผมไม่ยุ่งธุระไม่ใช่นะครับอ๋อคุณรักการบอกมาแล้วสบายดีอ้าวแล้วข่าวมันมาจากไหนอ่ะอ้าวแล้วข่าวมันมาจากไหนอ่ะใครเป็นคนปล่อยข่าวคนแรกอ่ะตื่นตระหนกไปทั้งบางเลยครับตื่นตระหนกไปทั้งกกอกมีน้องๆยูทูบเบอร์บางคนโทรมาพี่ทนายพี่ทนายเอ่อมาดามโดนจับแล้วจับยังไงเมื่อไหร่มีคลิปภาพไหมทนายตำรวจล้อมจับทั้งคอนโดเลยผมก็งงเลยว่าถามไอ้ข้อหาอะไรวะข้อหาอะไรใครเป็นคนปล่อยอ้าวไอ้บ่าวต้นปล่อยข่าวเหรอจริงเหรอเด็กเคกกะโหลกเลยบ่าวต้นปล่อยข่าวเหรอครับจริงเหรอครับอ่าป้าบุตรสวัสดีครับผมกับป้าบุตรยังวันนี้ยังคุยกันทั้งวันอยู่เลยนะครับนะการปล่อยข่าวแบบนี้คนปล่อยข่าวถือว่าเสียคนปล่อยข่าวแบบนี้ถือว่าเสียมากนะครับเมื่อคุณปล่อยข่าวแล้วมันไม่ใช่ข่าวจริงนะครับต่อไปเครดิตในคำพูดไม่มีเหลืออีกเลยบางทีนะครับปล่อยข่าวก่อนจะปล่อยข่าวอะไรต้องเช็คข้อมูลก่อนนะครับต้องเช็คข้อมูลก่อนว่ามันจริงหรือไม่จริงนะผลกระทบก็กลับมาหาผมบางส่วนทางอ้อมเพราะอะไรเพราะเขาถามว่าฮัลโหลนั่งทำงานก็กิ้งอ่ะนะนี่นี่ว่าจะปิดมือถือทิ้งแล้วครับผมนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เขาก็มีความรู้สึกห่วงใยในความรู้สึกผมนะครับว่าผมเป็นเป็นยังไงผมรู้สึกอะไรกับเขาไหมหรือบางทีอาจจะเป็น เอฟ ซี แฝงที่มาถามผมว่าตกใจไหมขอโทษนะครับคนนะครับถ้าเขากล้าเล่นขนาดนี้นะครับคนถ้าเขากล้าเล่นใหญ่ขนาดนี้เท่าที่ผมติดตามการทำคอนเทนต์ของเขานะครับผมว่าเขาไม่กลัวหรอกครับอันนี้ผมความคิดผมนะนะครับคนถ้าเขากล้าเล่นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ทุกท่านเห็นเขาในการจัด YouTube ในการทำคอนเทนต์ไหมครับคุณคิดว่าคนอย่างนี้กลัวอะไรไหมครับ แม้แต่สมเกียรติยังไม่กล้าไปทะเลาะด้วยเลยครับพูดตรงๆหนึ่งกลัวแล้วก็เบื่อ นะครับมีคนปล่อยข่าวแบบนี้ผมถือว่า คุณต้องไปรับผิดชอบกันเอาเอง ผมอยากให้ เอฟ ซี ไปถามคนที่ปล่อยข่าวเองว่า เอามาจากไหน ล้อมจับ ตำรวจล้อมจับทั้งคอนโด โอ้โหอะไรเงี้ยเป็นแบบแบบโมโหลานมากอ่ะแต่ถ้าตำรวจล้อมจับทั้งคอนโดนี่นะ ผมว่าช่องใหญ่ๆต้องไปนะ นะครับช่องใหญ่ๆต้องไปนะ นะครับแต่ผมเปิดทีวีดูเมื่อกี้นี้ดูข่าวตอนทุ่มหนึ่งก็ไม่เห็นนี่หว่า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่อยากจะให้ทุกท่านเอาผมไปโยง นะครับ ผมพยายามจะหนีแต่ทุกคนก็พยายามโยง หมายถึงทุกคนขออภัยบางคนบางคนไม่ใช่ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไปกล่าวหา หนีมาทำงาน สามสี่ วันว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์นะครับ นะครับ นะครับ หนีจะไม่ขึ้นไลฟ์จะไม่อะไรก็ตามแต่ถ้าไม่ขึ้นไลฟ์สงสัยคืนนี้รับรับสาย ไม่ว่า เอฟ ซี จากต่างประเทศหรือพวก YouTube ต้องมาถามผมแน่ๆ ขออภัยครับพี่เดอะมูนครับผมผมว่าบางคนนะบางคน นะครับ ตอนนี้ดังใหญ่เลยครับอ่าคุณอ้อมปราณปราณบุรีบอกว่าตอนนี้ดังใหญ่แล้วค่ะทนาย นะครับ คือ แหมจะใช้คำไหนดี การที่จะให้ข่าวอะไรเนี่ยนะครับ การที่จะให้ข่าวอะไร ต้องกลั่นกรองก่อนและพวกเราในฐานะผู้ชมผู้ฟังเนี่ยนะครับ จะต้องฟังหูไว้หูก่อน นะครับฟังหูไว้หูก่อน นะครับวันนี้มันกลายเป็นเรื่องตลกขบขันไปเลยครับในวง YouTube กลายเป็นเรื่องตลกขบขัน คนปล่อยข่าวกลายเป็นตัวตลกไปเลยครับผมงงมากเลยครับ นะฮะผมก็บอกอย่าอย่าถามผมว่าผมรู้สึกยังไง พี่ ทนายไม่ตกใจเลยเหรอ ทนายไม่เสียใจเหรอ ทนายไม่ห่วงเหรอเอาพี่